เทศน์มหาชาติกัณฑ์ที่สอง หิมพานต์ กัณฑ์หิมพานต์เป็นกัณฑ์ที่สองของมหาชาติต่อจากกัณฑ์ทศพร กัณฑ์นี้กล่าวถึงเรื่องราวของพระเวสสันดร ราชโอรสผู้ทรงปัญญาและทรงธรรมะเมื่อพระองค์ออกผนวชเป็นพราหมณ์ พระเจ้าสัญชัยทรงมอบราชสมบัติให้แก่พระเวสสันดร และพระองค์ได้อภิเษกสมรสกับพระนางมัทรีพระราชธิดาของพระเจ้ากาลิงคะ พระเวสสันดร และพระนางมัทรีทรงครองราชย์ด้วยกันด้วยความสงบสมบูรณ์ แต่แล้วเกิดภัยแล้งในกรุงศรีพีประชาชนเดือดร้อน พระเวสสันดรทรงสละช้างเผือกมงคลนามว่า ปัจจยนาค ให้แก่พราหมณ์กาลิงคะเพื่อนำไปแก้ภัยแล้ง การเสียสละของพระเวสสันดรสร้างความไม่พอใจให้แก่เหล่าขุนนางและประชาชน พวกเขากล่าวหาพระเวสสันดรว่าไร้สติ และขู่จะขับไล่พระองค์ออกจากกรุงศรีพี พระเวสสันดรทรงอดทนต่อคำด่าทอและคำขู่ต่างๆ พระองค์ทรงตัดสินใจสละราชสมบัติและออกผนวชเป็นพราหมณ์อีกครั้ง พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรี และนางกัณหาธิดา และพระชาลีบุตรชายเดิน
จบแล้วครับในกัณฑ์ที่สอง หิมพานต์